สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา น้าบ่าวน้าสาว แฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ท่านที่ติดตามรับชมอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ เช่นเก่าเช่นเคยแหละครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับพาพี่พาน้อง มาหาเบิงงัวหาเบิงควาย เลาะเบิงนำตามสนามแน่ ตามหมู่บ้านแน่นะครับผู้ใดเพิ่นสิขายก็เพิ่นบอกอนันต์ออนทัวร์ก็สิไปถ่ายให้นะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ก็สิพามาเบิ่งอยู่สนามโคกสีทองหลางนะครับสาขา2นะครับเนาะ ซึ่งตั้งอยู่บ้านโคกสีนะครับมื้อนี้เพิ่นเปิดเป็นวันอังคารนะครับ เปิดทุกวันอังคารนะครับเพิ่นก็เป็น สนามใหม่ๆนะครับกับบ้านได้ดนนะครับ ก็ ส่งข่าวให้พี่น้องผู้ต้องการอยากซื้องัวเด้อครับ ก็มาหาเรียกซื้อเบิ่งได้นะครับสนามโคกสี สาขา2ครับเปิดอยู่ บ้านโคกสีเส้นทาง จากวาปี ไปสารคามนะครับสาขาแรกอ่ะเพิ่นเปิดทุกวันศุกร์นะครับเส้นทาง วาปีไปบรบือนะครับนี่สาขา2ครับ เส้นทางวาปีสารคามนะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็มีงัว มากอะ20-30 ตัวเลยนะครับเนาะ ซึ่งเจ้าของเพิ่นก็ เฮ็ดสนามไว้นี่แล้วก็ เพิ่นเฮ็ดคอกไว้นะครับเพิ่นเป็นฟาร์มคอกใหญ่ครับของเพิ่น ประมาณ 40-50 ตัวครับเจ้าของเพิ่น ครับ นี่เห็นกับเพิ่นปล่อยไปแน่นะครับนี่ก็เหลือก็บ่หลายไปเลยนะครับ มื้อนี้งัวเขามา งามๆหลายตัวครับ สนามโคกสี เปิดทุกวันอังคารนะครับสนามนี้นะครับเปิดทุกวันอังคารครับสำหรับพ่อค้าในห้อยสิสนใจเอา งัวมาขายก็มาได้ครับทุกวันอังคารนะครับ หรือ พ่อแม่พี่น้องเขาอยากมาซื้อก็มาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ครับก็สิพายางเบิ่งงัวนะครับเนาะ เพิ่นมากับบ่หลายปานใดครับนี่นะก็สิพายางเราเบิ่งราคาสิร้อนแรงส่ำใดนะครับ ช่วงนี้ก็กระแสงัวก็มาแรงครับ ยังแม่ใหญ่ๆจังซี่ก็ เจ้าของเพิ่นพูนครับคุยกันอยู่ทางพูน <laughs> เจ้าของเพิ่น ครับ มีแม่ใหญ่ๆก็มีครับแม่โค้งขาวๆก็มีครับ แดงๆงามๆสิมีครับนี่นี่ลูกงามนะครับนี่ โอ้แดงงามครับตัวนี้ คือสิแม่นแม่ลูกเหรอครับนี่ แม่นี่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าให้ลูกงาม ครับ บ่มีเจ้าของก็สิพายางเบิ่งโตซื่อๆนะครับเนาะ นี่แม่โค้งดำครับคือสิแม่นเอาลูกออก หรือแม่น ของเจ้าของเพิ่นบุญนี่ครับนี่ โอ้แม่โค้งใหญ่ครับ ห้องหาลูกกัน ห้องหาลูกครับนี่ห้องหาลูก ลูกเพิ่นไปทางไหนบุ อันนี้แม่ขาว แม่ขาวหูจักน้อยครับเนาะ อันนี้คู่แม่ลูกครับโอ้ลูก ตัวนี้โก้ครับเนี่ย ลูกใหญ่ แม่ก็บ่ซ้ำใหญ่ปานใดนะครับแม่สูง140สิเข้า150นะครับแม่นี่ แต่มันก็สิจ่อยนำลูกกินนมนะครับเนาะนี่แต่ลูกเพิ่นที่เลยครับนี่ ลูกเพิ่นโก้หลายเลย นี่บักเถิกโอ้ตัวแม่ตัวนี้มันบักเถิก อันนี้ตัวแม่ ม่านลูกคือลูก
หมาลูกหมา
โอ้ตัวนี้ม่านลูกนี่
บ่เปิดราคาดอกตัวนี้
ตัวนี้บ่เปิด
แม่น
คู่นั่นเด้
ผู้นั้น135,000
คู่นั้น130,000นะครับนั่นภาพบ่กันโอ้แต่ว่าลูกคักเนาะ แม่จอยจักหน่อยพอลูกกินนมเนาะเนาะ
แม่ลูกแรก
แรกจอยป้าลูกมาหันด่านหามันคักมันเนี่ย <laughs> คือให้ลูกคักแต่ อันนี้บ่เปิด
อันนี้บ่เปิด
ท่านหัวหลุนเลยครับนี่ ทับไปแล้วเนาะ
ครับ6 เดือนแล้ว
6 เดือนใส่ยังไว้หน่อยเนาะ
บ่มันนอก
บามันนอกสายนอกเลยเนาะ
แม่น
ครับนี่เพิ่นใส่สายนอกไว้ตัวนั้น120,000ที่คู่นั้น
135,000
135,000ครับภาพเบิ่งหันนะครับ135,000แม่ลูกเพิ่นนี่เด้
อันนี้ห้อง
ห้อยเด้
บอกบอยมั้งตัวปูด
อ๋อครับ ตัวนี้ก็รออยู่เด้เนาะ สีเข้มเนาะ
นักบาทเอาตัวนี้สิ
สีเข้มขนาดเลย
ใส่แล้วเจ้าของมัน ตะเลียก บอย บอย ตัวนี้ยักบาท
39โอ้เจ้าของไปนั่งขายอยู่ไกลครับ39ห้องไว้
ก็สิต่อได้อยู่ล่ะ นี่ขายบาทมาเว้ากับพ่อดู
อี
ท่านได้เว้าก็ได้ดอก
อีพอเบิ่งซื้อตินี่ครับ รองามอยู่39
เอาซื้อไปใส่กู
ฮะ
คือทางถาก
โอ้บิดทางดาก อีพอว่าดากมันเป็นได ดากบ่งามติ โอ้นี่นี่หอย ทางหัวมันงามอยู่ติ งาม39ที่เพิ่นห้องไว้ อยู่ขาใหญ่ดี
เอาใต้นี่ก่อน พ่อร้องนี่
เล่าอันเบิ่งว่าหั่นเล่าว่า นี่ครับ30 39เนาะ ครับ
มาผมเปิดในขายผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาน้ำ39แล้วเปิดยูทูบผม
เปิดไว้เปิดราคาไว้เนาะ
เปิดราคาไป45ครับ อันนี้ราคากันว่าผู้เฒ่ามักเอา39
โอ้เปิดไว้45
ครับ
ขั้นผู้เฒ่ามักเนี่ยเอา39
ครับเพราะว่าทาง
โอ้ว่าหัน
YouTube นี่มันต่อรองได้มันส่งไก่ส่งไก่ก็เลยเปิดไว้ครับ
มันได้เปิดไว้ซื้อ
ครับอันนี้มันราคาชาวบ้านคือชาวบ้านเขาอยู่กับเขาเนี่ย คือว่าบ้องขายเลย คือบ่ได้ผ่านไหมครับ
แต่คันยูทูบนี่เปิดไว้45
ครับ YouTube สีแปดกับท้ายก็เปิด45
เพราะว่าเพื่อ
เพื่
ต่อรองกัน
อการขนส่งเพื่อการนั่นน้ำ
ครับเอาครับอยากได้โทรมาเบอร์ใดหน่อยมั้ยเนาะ
ครับ
ก็ว่าตัวนี้อยากได้โทรมาหาเบอร์
092
092
7066
7066
949
949นี่ครับเจ้าของเพิ่นโทรมาหาในห้อยใด
ห้อยบอยครับ
ห้อยบอยเอาครับนี่บักเทิกสวยรูปหล่อพอสมควรแล้วครับนี่แข้งขาใหญ่
เปิดไว้ 45ครับ
เปิดไป45 จักปีละ
หัวได้ปีประมาณปี2 อาทิตย์เนี่ย
ปีกับ2 อาทิตย์
ครับ
ปีอาทิตย์หนึ่ง ว่ากำลังน้อยๆนำฟันนำลมอยู่เนาะ
ครับวันลมอยู่
ขาโก้ขาใหญ่ดีแข้งขา
บ่แม่นว่าขายทาง YouTube มันแพงนี่คือเปิดไว้
อ๋อเปิดไว้
เพราะว่าเทปเป็นมาก็ได้เพื่อต่อ แต่ผู้เฒ่านี่มันยุคบ้านเดียวกันก็เลยขายอีก
โอ้ ว่าหันบ้านเดียวกันมาถาม
ครับบ้านเดียวกัน
39บ่ได้ส่งรถสื่อจุงไปเลยเนาะ
ครับ คือพี่น้องกัน คือขายต้นทุน
โอ้มาเบิ่งตัวนี้แดงคักคือกันตัวนี้ นี่ถ่าย ได้ครับตัวนี้ถ่ายงาม แดงตัวนี้ถ่ายงาม
ห้องไว้ 6,500
หูกิน เท่าไหร่ก็ครับห้อง
ห้องไว้36,500ตัวนี้
36,500
ครับผม
นี่ครับเจ้านี่เอามา36,500ครับนี่
ครับ
ห้องไว้เนาะ
ครับต่อรองกันได้ คุยกันได้
นี่หน้าได้ถ่ายได้ครับตัวนี้ ตัวนี้เด้พ่อห้องใครนี่
แม่นี่ห้องไว้9,000
โอ้ตัวนี้แม่ตี
ครับผมตัวแม่
39บ่
39
ตัวนี้39ครับ
แม่
หูกินครับนี่โอ้ไผกำลังมองหาแม่พันธุ์นี่ครับนี่ กำลังมองหาแม่พันธุ์นี่พอดีเลยนี่ตัวนี้ หูกินสีดีพร้อมลำตัวเสาทา
ติดตัวดีตั้งหัก
ลำตัวงามพร้อม หน้าดีเนาะ หน้าก็ใช้ได้นี่แม่พันธุ์แม่นี่
ตากล้วยกินยาดี
นี่ สำหรับผู้กำลังสิเบิ่งไปเลี้ยงเนาะครับนี่
นี่งัวพ่อปันกลางงัวเขาเอิ้นเขาค้นทั่วไป
ไปทับเอาลูก เขาเลี้ยง
ไปคน
ง่ายหมดนี่เนาะ
เลี้ยงง่ายแล้วก็ขายได้ง่าย
มันคำแม่นบ้านเฮาเอิ้นว่างัวดูกหมูเนาะ
เนี่ยว่า
งัวดูกหมู ลำตัวมันสิยาวอัดลาดลำตัวมัน นี่แหล้วบ้านเฮาก็หาจังซี่แหละเป็นเรื่องนี้
แม่นเลี้ยง
<laughs> มาคุณจะกินแบบนี้
ไอ้ว่าบ่อง
อัน บ้าน
บ่องหยาพวกนี้
แต่ว่ายืนกู้เด้อยืนปานงัวแข่งกันแหมเพิ่นยืนนะ ยืนขาตรงปานงัวแข่งว่ะเล็บก็โอเคแม่นี่ เพิ่นเปิดไป39ครับแม่นี่
เพิ่นสิได้กันละที่เพิ่นให้กัน6,000กว่า
โอ้นั่นน่ะ
เดียว6,500เพิ่นให้36
โอ้เพิ่นต่อกันอยู่เนาะ
ต่อกันอยู่
เอาครับเพิ่นต่อกันอยู่นะครับ คันเพิ่นบ่ได้ก็จะค่อยโทรมาถามซื้อนำเพิ่นเด้อครับนี่ แม่นี่รู้สึกว่าสิ โอเคเลยครับแม่นี่งามสำหรับเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ แม่นี่ ปูนครับ งัวมาว่าหลายแต่มีแต่ตัวงามๆครับนี่เรียกง่าย <laughs> มันต่อกันอยู่ครับมันต่อกันอยู่ เจ้านี่เอามา3ตัวครับเจ้านี่ปูนถึกตัวนึง นี่แม่ลูกก็สิถามให้ฟังนะครับเนาะ คือสิแม่นได้กันแล้วครับแม่นี่ คันแม่งามบ่ผ่านหรอกครับ <laughs> งาม นี่ครับ แม่ลูก ตัวนี้ สีแดง ลูกก็ กำลังสิประมาณ3 เดือนนี่ครับนี่ ลูกสิอยู่3 เดือนครับนี่เจ้านี้มา2ตัว กับ1โคมนะครับเนาะ หอยห่อนะครับเนาะ พูนครับตัวนั้นเพิ่นซื้อกันแล้วครับตอนเพิ่นซื้อกันแล้วครับ เพิ่นห้อง39ก็ได้อยู่36 500ประมาณนี้เลยครับ ตัวนั้นงามครับพ่อซื้ออยู่ครับผู้ซื้อไปเลี้ยงก็ได้ ครับแม่ลูก แม่นี่แม่ลูกแม่นี่ก็เป็นตะเลี้ยงอยู่นี่ครับบ่ใหญ่จนเกินไป ราคาก็สิบ่ แพงจนเกินไปนะครับนี่แม่ลูกคู่นี้ นี่ก็เป็นที่ สนามนะครับยาวไปพูดนะครับ เพิ่นบ่เฮ็ดนาเลยครับเพิ่นถมที่เฮ็ดสนามเลยครับทางข้างเพิ่นก็เลี้ยงงัว เพิ่นเฮ็ดคอกงัวไว้เนาะครับเนาะงัวเพิ่นเจ้าของสนามเพิ่นหลายครับ เป็น40-50ตัวเพิ่นก็ขายไปเรื่อยหาเขามานำเหมือนกันนะครับ พอได้ขายเพิ่นขายไปงัวเพิ่นอยู่นี่เหลือก็งามๆหลายตัวครับ ตัวละ120,000ก็มีครับ แสนกว่า50-60,000มีหมดครับราคาอยู่นี่ชาเล่ก็มีครับชาเล่ เจ้าของสนามมีชาเล่อยู่นะครับ
ห้องนี้ผม ห้องไว้59นะครับ
59
ครับ59
บัดนี้แม่นั่นขายแล้วเนาะ
ขายแล้วครับผม
เดี๋ยวจะบักเถือกับตัวนี้เนาะ
ครับผม
แม่นี่59ครับ
ครับต่อรองกันได้
ครับอยากได้ก็โทรมาหาพ่อฮ้อเลยครับเบอร์ใดพอ
087
087
2144
2144
638
638
ครับผม
ครับทักมาหาเพิ่นครับต้นแดงครับตัวนั้น เถิกดากงามตัวนี้แม่ลูกกับพ่อเบิ่งครับ
ครับ
อยากได้ตัวใดก็ทักมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อนี่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ลูกก็สิ3-4 เดือนนี่มั้งเนาะ
ครับอยู่ว่างนี่ละ แม่กับพ่อมสิทับดีนี่แม่
แม่ใกล้สิทับแล้วเนาะ
ครับ
อันลูก5 เดือนเพิ่นก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะเนาะ
เริ่มแล้วว่า เป็นปีละลูก
เออครับ โอ้แดงตัวเถิกตัวนะแดงงามครับ เดี๋ยวจะพี่แดงแสบตาเลย นะครับ
ตอนเราได้คือโตละ
ราคาต่อรองได้ครับราคาต่อรองได้
คุยกันได้คือโต
นี่บาบดครับนี่ โบดเท่านะเพื่อน แม่ขาวบาบดผู้ลูกโอ้ครับลูกก้อนซ่อนลูก เบิ่งแม่สิครับมาเบิ่งลูกมันบัดนี้ เป็นตาเสียบ่ลูกอะ ลูกพ่อได้หน่อยเนาะ
ลูกบักอีหยังบัว
ฮะ โอ้บักเลดลำโบป้าจับเบิ่งลูกมันเด้อครับเนี่ย เบิ่งแม่กับลูกผสมกันแต่บัดนี้แม่ <laughs> ขาครับขาลูกจักเดือนแล้วลูกเพิ่นเนี่ย
ลูกได้4 เดือนกว่าครับ
ลูกเลดลำโบ4 เดือนกว่าโอ้ครับนี่
มาต่อไป
เห็นลูกหน่อยอยากได้แม่เลย คันบ่
แม่ก็พร้อมทับแล้วครับขึ้นมือวานนี่แฮง
เห็นลูกนี่บ่อยากได้ซำได้นี่เนาะ
ไม่เห็นผู้สาวแล้ว
เหลือเฟือเลยครับลูกให้ลูกเหลือเฟือเลยให้ลูกมา
แม่มันก็โครงสร้างดีอยู่แต่ว่ามันตกลำเลียงซื่อๆมัน
แม่มันเป็นสีขาว แต่ลูกนี่เอาพ่อได้ทับบ่ได้สีนั่นเลยตัวง่วงมันนี่เนาะ
แดงได้แดง
งัวโบดนี่ทับแดงได้แดงทับดำได้ดำครับเนี่ยโบดหีดำเนาะครับเนาะนี่ครับกำลังกินนม ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไป
เปิดได้68ครับ
เปิดไป68สนใจอยู่ทักมาโหลดด้วยครับเบิ่งลูก ให้ลูกคือพอเป๊ะเลย
ลูกตัวที่3ครับนี่
<coughs> ในท้องตัวที่4เนาะ
คันมีหมากับตัวที่4แม่มันว่าจะทับหรอกครับขึ้นมือวานนี่
แต่ว่าขึ้นเราพันทับ
ครับเอาไปพร้อมทับเลยมือ
หัวอยู่ 60 กว่า
เราผู้สาว ลูกซี่ตัวสีม้านี่ล่ะ
ตัวที่4ที่ทับเอารถเนาะ
ครับคือไปทับเอาหลวด
ผู้ใดมัก งามๆก็
แดงกันแดง
ทับตัวใดเขาได้ตัวนั้นมาไหม
แต่ว่าตัวนี้นี่บ่ประกัน ขาทกขาถอนประกันสู้แนวขาสู้แนวเลยทั้งทกทั้งถอนทั้งมุกลูก
ประกัน มง หมดโลกหมดลูกดีหมด
ครับ ดีเบิดประกันหอดปะนั่น
เอา อันนี้การันตีอยู่ดอกเบิ่งลูกมันนี่
ครับ
เบิ่งลูกมันการันตีอยู่นี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อ้าว
น่าสนแล้วครับงัวแม่นี่ ซื้องัวก็ซื้อเบิ่งซื้องัวก็เบิ่งลูกมันนี่แล้วเนาะท่านให้ลูกดีก็เป็นตาซื้อรถ
แต่ว่าเป็นเสียกได้เนี่ย
ฮะ
เราใส่เมาเราไปลามยู่สองมองเล็บหยาเซ้
โอ
ยปัดโอ้แดนนอนเหลือน
หนารอหนาไปเหยียบคอข้างตัวเนาะ
ไป มึงสูงอยู่หัวหลุนกล้อง
เอาครับอยากได้เพิ่นก็เปิดไป60กว่าๆนี่ละ
ครับต่อรองราคาได้ใกล้ๆก็ต่อรองได้
ต่อได้ ก็ห้อย กับง่วนเทิงก่อนเนาะ
ครับ
บอกเบอร์เพิ่นเองนะครับเบอร์
092 7066
092 7066
949ครับ
949ทักมาเบิ่งครับนี่ แม่นี่น่าสน ที่น่าสนก็ว่าเห็นลูกมันงามนี่ล่ะ
แม่มันก็โครงสร้างดีเทียง
เออ แม่นก็หลังๆก็ตรงอยู่เนาะ
โครงไง ครับ
คันแม่นมันสาวๆสิตองหลังตรงกว่านี้อยู่
ว่ามัน
อันนี้ก็เฒ่าลงมาแน่แล้วเนาะ
ถากงาครับ ว่ามันสูบยาซื้อๆ
นะครับอันนี้เพิ่
ลูกก็รีดนมเนาะ
นโบดเท่าเนาะช่วงนี้เนาะ
โบดเขา
มักพอได้ก็ยัดใส่ได้ลูกพอนั่นเลย มักดำได้ดำครับเนี่ยช่วงนี้
แหงทับโดนไปแหงงาไปหนาลูก
เออ หายากได้ลูกแม่ให้ลูกงามๆสิเห็นลูกพร้อมนี่เนาะ
ประกันทุกอย่าง
ประกันท้องประกัน
ประกันมดลูกประกันทุกแนวครับ
ขามดลูก
มีปัญหาคืนได้
ครับ มีสื่อไปมีปัญหากับ
ก็บ่ให้บ่ส่งหรอกครับไปสิไปเข็นเอาคืนเลยให้ฮอดค่าเลี้ยง <laughs> มีปัญหา
มันมีปัญหาเนาะคันมีปัญหาที่ว่ามา
ครับ ครับขายของคุณภาพ
นี่แหละครับ ซื้อแบบนี้แล้วมั่นใจดี เจ้าของรับประกันในพร้อมซุแนวนี่ ถึง รับประกันเอาขึ้นมานี่เนาะมั่นใจดี
ครับ บอกกันตรงๆมีตำหนิบ่อยากซื้อซ้ำครับหัวนั่น มันงามบ่ได้ก็บ่อยากซื้อมีตำหนินะ
พูดลูก
ครับ
เห็นลูกใจขึ้นเลยแล้ว พูดได้เห็นก็ได้
<laughs>
แต่เห็นแม่บ่ปานใดแต่เห็นลูกใจขึ้นวะ
มึงเอาครับมึงเอาต่อรองได้สมจังไหนเอาโทรมาคุยกันได้
ครับครับ สำหรับสาย ชาเลนะครับสายชาเลมีชาเลครับมีชาเลอยู่2ตัวนะครับ อยู่ในสนามครับเจ้าของเพิ่น มีชาเลอยู่2ตัวครับ อยากได้ก็สนใจทักมาหา หอยดังนะครับ ตัวนี้130,000โอ้ยหนังมาเกี่ยง หัวหลุนครับ หลุนธรรมชาติ2 ปีหรือมั้งตัวนี้เนาะ130,000ครับเพราะว่าเจ้าของสนามครับนี่ มึงดัก พูดเหรอ หลังเป๋ปันแป้นนาแปด ปันแป้นนาแปดนาเก้านา12หมดแล้วครับหลังมัน130,000 130,000เบิ่งแม่ลูกอีกแม่ลูกนี่120,000ตัวเนาะ แม่นบ่
130,000
โอ้แม่ลูก130,000ตัวนี้แสนเท่าไหร่ก่อน
120,000
โอ้ยบ่ผิด <laughs> แม่ลูก130,000ครับนี่ ตัวนี้120,000ครับ มันเลยงัวนี่คอกมันก็เหลือ งามๆหลายตัวครับชาเล่ก็มีอยากได้130,000นี่ครับแม่ลูกป้าลูกคักลูกแน่เนี่ยกลับไปติดตามพร้อมตัวนี้
จับได้บายได้
โอ้นี่ครับแม่ลูกของเพิ่นครับนี่130,000ตัวเบิ้งมาหันตัวแม่120,000เนาะ
120,000
ใกล้ทับไปเฮ้ยทับแล้ว
วันที่ 10ว่างั้น
โอ้นี่ทับยังพันนี่พัน
สิ้นเดือนนี่ก็หัวพันบ่พัน
นี่ครับนี่เพิ่นทับวันที่10มาหัน120,000อันแม่ลูกคู่นี้130,000ครับ อยากได้ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่หน้าเพิ่นมีชาเล่เพิ่นก็มี ทักมาเบอร์ได้ครับ
066
066
051
051
8673
8673ครับทักมาหาเพิ่นเบิ่งครับนี่
หอยด่าง
หอยด่างเจ้าของสนามนี่แล้วเนาะ
แมน
งัวก็ต้องมาตะกี้เต็มคอกบัดนี้เหลือน้อยๆ
หาพอทัน
<laughs> คนเมาดู ก็สิเหลือแต่เป็นเพิ่นนี่ตัวนี้นะทับไว้เนาะนี่120,000นี่ โอ้คักนี่หัวหลุนครับนี่แม่พันธุ์แม่บอก หมูนี่ทองอันหมูนี่อันแม่นไปใส่หมดนี่
หมูนี่แม่มันขายไปแล้ว
โอ้เหลือแตะลูกบัดนี่ครับนี่สำหรับซุ่มจะไป
แม่มันเหยียบหางขาดนั่นน่ะ
โอ้นั่นน่ะ
แม่มันก็เลยใจหายขายแม่เลย
โอ้
ขายแม่ไป70,000ลงไปน้องกีพุ่น
อืม
ก็น้องกีมาเอา
นี่น้อยแต่นั่นก็ท่านถึง
คู่นั้นซื้อมา70,000ซื้อมา
คู่นั่นน่ะ
แม่น
เอามาว่านี่
แม่น
มันก็ถือตัวละ35,000เลยนะ หัวแดงครับแพง
ถึงซื้อรถนั่น
หัวแดงมีแต่แพงเลย ตัวนี้ได้ว่าตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เว่าเรื่องทุนมันยังหลายอยู่แต่บัดขายก็สิขาย35,000นี่
ขาย35,000แดงใจไว
ขาดทุนเป็นหมื่นบ่ได้ใจหายแม่มันเหยียบหางขาด
เหยียบหางขาดโอ้ยเลยเหมือนงามสำเนาะ <laughs> งวดถึกเรื่องดีครับในขาโอเค ขาใส่ได้เสียที่แต่หางมันกินแม่เหยียบขาด นี่ครับอยากได้งัวหรืออยากมักส่งได้ก็โทรมาหอยด่างกันได้ครับ ครับเดินทางถึงท้ายคลิปนะครับขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่าน ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ